ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ เครน TADANO นะ TADANO 200 ตันนะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดู นี่ TADANO นี่นะ ทาดาโน่เนี่ย วันนี้ก็มายกเหมือน ของเหมือน รอบที่แล้วนะ ของใหญ่นะ ผมก็จะ มาถ่ายให้ดู ตอนยกผมก็จะถ่ายนะ ตอนนี้ก็มาแนะนำ ว่าผมมาขับเครนคันนี้เนาะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยว เราตัดไปตอน ยกของเลยดีกว่านะครับ ก็รอ เขากินข้าวเสร็จ ก็ เริ่มเลย ก็ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น ยก อันนี้ของไม่หนักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็หนักประมาณ12 ตันนะ เดี๋ยวผมจะรีให้มันเร็วขึ้นหน่อยนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรเนาะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือผมลงไปบอกเขานะครับว่าให้บิดตรงๆหน่อยนะครับ คือเขาจะไม่บิดตรงๆนะเขาจะคิดว่า มันจะหลบรถนะ แต่ ผมจะเอา หลบเข้ามาให้อีกนะ มันก็ดีกว่าโก ดีก็เอ็นคางอยู่ ดีก็เบี่ยงไป กินสองเลนหมดเลยเนาะ ฮะ10เบาๆ ฮะ เอาไว้ใส่ มันจะขวางทาง ออกมือนี่น่ะ เมื่อกี้ก็คุยกันนะครับ ว่าจะเอาไว้ตรงไหนเนาะ ก็คือผมลงไปบอกเขานะครับว่าให้แยกออกจากกันนะ เพราะเห็นไหม ว่ามันสองตัวเนี่ย ถ้ามันอยู่คนละหูอ่ะมันจะแยกกัน มันจะไม่ไหลนะครับ ผมเลยไปบอกเขาว่าให้แยกออกจากกัน มันจะได้ไม่ไหลนะ เอานี่ เอานี่ละ เขาให้เปลี่ยนเป็นเอาเส้นใครเส้นมันนะเกาะหูเลยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเส้นยาวขึ้นนะครับ แต่แบบไหนก็ได้ครับ ถ้ามันไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้ตึงมากเนาะ มันก็ได้อยู่ ที่ผมอยากให้พับเพราะว่า มันเคยพับแล้วนะครับ ถ้าเราไปผ่าอันทางออกมันก็จะมีโอกาสขาดได้เนาะผมก็เลย แต่ว่ามันก็ไม่หนักนะผมก็เลยเอาเหอะ นี่ก็จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คันนี้ผมก็ได้มาขับแค่วันเดียวนะ ก็ขอบคุณมากที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะ ขอบคุณมาก คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ